สวัสดีครับแอ๋วนุแฟนเพจเมื่อนี้ครับมาชี้เป้ารถสาย บรรสาย ขนเงินขนทองเข้าบ้าน <laughs> เอาเมื่อนี้ครับมีรถกระบะหัวเดียวครับรถกระบะสายขนเงินขนทองเข้าบ้านครับมาชี้เป้ามาให้เพื่อนๆพิจารณาเบิ่งใกล้ๆครับสำหรับรถกระบะอีซูซุตัวนี้ครับเป็นตัวปี สองพันสิบสี่นาใส่อีกคันหนึ่งครับสำหรับท่านที่หารถไปใส่ติดบ้านติดเงื่อนเข้าหัวเข้าสวน หรือไว้บรรทุกสิ่งของหาเงินหาทองเข้าบ้านเนาะครับเนาะ <laughs> เอาไว้แล้วอย่าลืมครับอย่าลืมครับนี่กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ครับช่องแอ๋วนุแฟนเพจครับได้มีการเฮ็ดลงคลิปใหม่ๆรถสวยๆเพื่อให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้พิจารณาราคาถูกๆให้เบิ่งกันครับรถทุกคันอยู่ในนี้ที่ลงมีผ่อนได้นะครับสอบถามรายละเอียดครับเอาไว้แล้วตามเบิ่งครับผม นี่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 ครับนี่ กับรถ Isuzu D-Max ตัวนี้ครับนี่ปี สองพันสิบสี่ เครื่องยนต์ดีเซล สภาพนี่โอ้โหสวยครับล้อหน้ามีการเสริมล้อให้พร้อมเต็มที่กับล้อแม็กขอบยี่สิบนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าไร้ตำหนิครับนี่เพราะว่าเป็นรถสวยอีหลีนาไส้ครับผม ภาษีกันอีกเงี้ยวๆพร้อมโอนอีกตั้งหากครับ ว่าแล้วเบิ่งชมรอบๆกันซะก่อนนี่ครับนี่ทั้งหน้าครับนี่เบิ่งซุ่มล้อครับนี่สวยสวยซ้ำใดดอกยางนี่โอ้เต็มๆนะครับ ซุ้มล้อแห้งๆครับนี่ เออนี่คือซุ้มล้อครับล้อหน้านะครับฟังซ้ายมือยาตัวนี้ยางปีสองพันยี่สิบเอ็ดครับนี่ เอาเบิ่งเอาครับยางสวยๆครับนี่ให้ใส่ให้เบิ่งกันพร้อมครับซื้อไปแล้วโอ้โดนครับนี่ใส่จนลืมข้าวครับนี่สำหรับด้านข้างนะครับบ่มีรอยขีดรอยข่วนบนทอครับนี่ช่วงล่างคัดทรงคัดซี่โอ้สาดให้เบิ่งก่อนครับนี่ความเดิมความสวยของเพิ่นครับ <laughs> นี่ครับนี่คัดซี่ตัวนี้นาใส่อีกคันหนึ่งพร้อมทำมาหากินพร้อมขนนอกเงินขนทองเข้าบ้านเอาเบิ่งทางในทางหน้ารถพร้อมครับนี่ตัวนี้ครับกระจกขึ้นลงด้วยมือนะครับเป็นมือหมุนวันเถาะตัวนี้เป็นกระบะ ครับนี่กระบะเกียร์ธรรมดาครับมีเครื่องเสียงพร้อมกับเบาะภายในเป็นเบาะหนังครับนี่น่าใส่เลยครับทำความสะอาดดูแลรักษาง่ายส่วนประตูโอ้กรึบกรึบครับปิดเบาๆกรึบกรึบเลยครับนี่เอาเบิ้งคำครับนี่ ด้านตะคงตะเข็บนี่ครับเอาให้เห็นเดิมๆครับนี่ตะเข็บเก่าๆเลยครับนี่จากโรงงานไล่ตำหนิวันทอครับเพื่อนๆอ่าสนใจรายละเอียดสอบถามได้ตามเบอร์โทรกันเลยครับนี่รอยเดิมๆนะครับบ่มีว่าถือส้นพลิกความมาแน่นอนการันตีครับสำหรับรถกระบะสายทำมาหากินขนเงินขนทองเข้าบ้านนะครับนี่เอาซุ่มล้อแห้งๆนี่ด้านหลังนะครับด้านอ่าทางท้ายครับในด้านผู้โดยสารนะครับตัวนี้ดอกยางนั้นนะกันเลยวันเถาะ อ่าตัวนี้ครับนี่ดอกยางให้เห็นกันเลยเออตัวนี้บ่ได้เป็นบ่ได้เสริมเพลาลอยนะครับ เป็นกระบะดีเซลนะครับเครื่องยนต์ดีเซล ปีสองพันสิบสี่ครับนี่เอาเบิ่งซาซากันจักหน่อย สาดมาให้เบิ่งใกล้ๆครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับนี่เห็นว่ามีตำหนิตำหยังบ่ซะเด้ครับนี่เบิ่งทางท้ายเต็มๆครับล่อๆเหลาๆตัวนี้ครับนี่ให้เบิ่งทางท้ายกันซะก่อนบ่เห็นมีรอยล้ออะไรแต่ว่าทางท้ายเห็นครับแห่งกินขีดกันจังซี่เลยสำหรับทางท้องเพิ่นนะครับแล้วก็ขยับมาทางด้านฝั่งขวามือเอาเดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้เบิ่งก่อน นี่ ปึ๊บ นี่ครับฝั่งซ้ายครับตะเข็บครับนี่ตะเข็บรอยตะเข็บเหมือนเดิมนะครับตะเข็บนี่เอา ไล่มาให้เบิ่งครับ นี่กระบะแม็กไลเนอร์ให้พร้อมตัวนี้ก็กระบะตะเข็บเดิมๆครับให้เห็นกันเลยครับนี่ อ่าฝาท้ายเดิมๆนะครับนี่ปิดกรึบกรึบครับผม เอาเพื่อนๆได้ชมกันเบิ่งครับนี่สีสันครับนี่ สวยๆครับอาจจะมีการสาดสีเฮ็ดสีมาให้สวยงามมันเถอะเอาไปแล้วพร้อมใส่ครับรถคันนี้ผ่อนได้นะครับ สามารถวางดาวผ่อนได้ครับนี่ตัวนี้ขายกันกับราคาโอ้สุดเราด้วยครับตัวนี้สำหรับกระบะตอนเดียวขนเงินขนทองเข้าบ้านนะครับ นี่เบิ้งช่วงล่างครับผม นี่ ครับนี่คัดซี่แห้งๆงามๆครับนี่โอ้สวยครับ ด้านหัวเก๋งงามครับ นี่นะครับตะเข็บข้างประตู นี่นะครับให้เห็นคือเดิมคือเก่าครับมีตะเข็บเหมือนเดิมนี่เป็นรถที่ว่าการันตีเลยว่าจากโรงงานมาบ่ได้มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนอ่าเป็นรถเดิมๆวันทอสติกเกอร์เหมือนเดิมครับติดคือเก่าครับนี่เดี๋ยวให้ชมห้องเครื่องอ่าจังมาชมเบิ่งว่ารถคันนี้วิ่งไปจักกิโลแล้วครับนี่ อันนี้คือทางหน้านะครับ นี่คือด้านหน้านะครับผม เอา เบิ่ง ปึ๊บ นี่ห้องเครื่องแห่งๆเงาเงางามๆเลยครับ อ๋อเครื่องเบิ่นเอ้ ห้องเครื่องแห่งๆเงาเงางามๆให้เบิ่งกันเลย อันนี้เครื่องยนต์นะครับนี่เบิ่งไล่มาจากฝั่งซ้ายผู้โดยสารครับ น็อตเดิมๆครับตะเข็บเก่าๆ ตัวนี้จังตัวนี้ครับแหมสติกเกอร์เดิมจากโรงงานครับเอาให้เพื่อนๆได้ชมได้เบิ่งกัน นี่ครับนี่ นี่ก็เอาเบิ่งเอานะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆส่วนทั้งนาครับนี่ข้านนาครับนี่ว่าเดิมจังใดกับพิจารณาไปพร้อมๆกันรถคันนี้น่าใช้ครับนี่แผ่นเพจของเพิ่นนะครับ นี่แผ่นเพจเดิมๆเอาพิจารณาเบิ่งครับเดี๋ยวติดเครื่องให้เบิ่งว่ารถคันนี้เสียงเครื่องจะแน่นปิ๊กซ้ำใดครับเปิดให้สตาร์ทให้พี่น้องให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ครับได้ชมเบิ่งกันครับ นี่ เอานี่ครับนี่ปึ๊บเสียบกุญแจเข้าเลย แล้วก็ โอ้โห แช่เดียวนะครับ รถคันนี้ใส่งานไปอยู่ สองแสนแปดหมื่นสี่พันหกร้อยหกสิบสอง กิโลนะครับ นี่สำหรับรถ กระบะที่ใส่งานครับมีแอร์บ่ แอร์เย็นนะครับเปิดแอร์แล้วเย็นวันเถอะ ครับ อ่าเครื่องเสียงมีนะครับเครื่องเสียงก็มี เอานี่ครับนี่ กุญแจก็มีวันเถอะเอาเอาเกียร์เบิ้งครับ เกียร์หนึ่งนะครับผมนี่คือเกียร์หนึ่งเกียร์สองโอ้มอนครับ เกียร์สามเกียร์สามนี่ก็ลื่นนะครับ เกียร์สี่อ่าเกียร์สี่ แล้วก็เกียร์ห้าครับ เอาเกียร์ถอยครับผม อึ๊บนี่เกียร์ถอยครับครบครับเบรกมือใช้ได้ครับผม เบรกมือใช้ได้วันถอดนะ เดี๋ยวพาไปเบิ้งห้องเครื่องครับบัดนี้ เครื่องยนต์เพิ่น ทำงานเสียงกรึบกรึบเงียบเงียบซ้ำใดวันทอ นี่ ครับฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ เงียบนะครับเอาเบิ่งนี่เครื่องยนต์สตาร์ทอยู่นะครับทำงานอยู่ อ่า เบิ่งครับ ไม่ควันครับอันนี้บอกควันนะครับนี่ ส่วนน้ำ ส่วนน้ำนี่ น้ำไม่ดันนะครับ อันนี้คือน้ำบ่ดันมันเนาะ อ่าสภาพปกติ อืม นะครับเสียงเครื่องยนต์ครับ แอร์เย็นครับ ปึ๊บอ่ะติดเครื่องเรียบร้อย สำหรับรถกระบะ isuzu dmax คันนี้ปี สองพันสิบสี่ หัวเดียวครับ สนใจรายละเอียดสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอราคาพิเศษขายกันเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับท่านที่สนใจอยากผ่อนอ่าก็ติดต่อได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอเลยเด้อครับเด้อเอาว่าแล้วขอบคุณในหลายครับสำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่รับชมขอให้มีความสุขร่ำรวยทุกท่านสวัสดีครับ